สวัสดีในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 ค่ะทุกคน มีใครทำบัญชีโรงแรมเหมือนปิ่นมั่งไหมคะ แต่ว่าเป็นบัญชีโรงแรมเล็กๆนะคะทุกคน วันนี้มาซักซ้อมทำความเข้าใจแล้วก็ทบทวนความรู้ไปด้วยกันกับปิ่นไหมคะ ข้อมูลนะคะจะต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกรมสรรพากรค่ะ จากคู่มือแนะนำการเสียภาษีอากรของกิจการโรงแรมนั่นเอง ในคู่มือนี้นะคะจะอธิบายวิธีการรับทำบัญชีโรงแรม แล้วก็โรงแรมขนาดเล็ก เป็นโฮสเทล เกสต์เฮาส์แล้วก็โฮมสเตย์ภาษีที่เกี่ยวข้องอะค่ะ แล้วก็ความรู้ทางภาษีในการจัดทำบัญชีเบื้องต้น ที่เจ้าของโรงแรมควรรู้นะคะว่า บัญชีโรงแรมจะจัดการในรูปแบบธุรกิจใด ซึ่งส่งผลต่อภาษีที่เกิดขึ้นในรูปแบบกิจการที่แตกต่างกัน รวมทั้งข้อผิดพลาดในการจัดทำบัญชีค่ะ ซึ่งพบเจอจากการตรวจสอบของกรมสรรพากร ในการเข้าตรวจกิจการ ส่งผลให้เจ้าของโรงแรมต้องมีภาระภาษีเพิ่มขึ้น ในบทความนี้นะคะ จะช่วยสรุปข้อผิดพลาด เพื่อป้องกันค่าใช้จ่ายทางภาษีที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ กิจการโรงแรม โรงแรมขนาดเล็ก โฮสเทล เกสต์เฮาส์ แล้วก็โฮมสเตย์คืออะไร แล้วมีบัญชีและภาษีที่เกี่ยวข้องอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ กิจการโรงแรมเป็นการให้บริการที่พักชั่วคราวสำหรับคนเดินทางหรือว่าบุคคลถือเป็นการให้บริการ ถ้าบุคคลหรือนิติบุคคลนั้นให้บริการในทางธุรกิจหรือวิชาชีพ ถือเป็นผู้ประกอบการตามประมวลรัษฎากรนะคะ แล้วธุรกิจที่เข้าลักษณะกิจการโรงแรมตามประมวลรัษฎากรมีอะไรบ้าง คือ 1. โรงแรม 2. สถานที่พักตากอากาศหรือว่ารีสอร์ท 3. สถานที่พักและบริการสุขภาพ 4. บ้านพักชั่วคราวหรือบังกะโลค่ะ 5. แพพักตากอากาศ 6. โฮมสเตย์โฮสเทล 7. กิจการที่ให้บริการทำนองเดียวกันกับกิจการโรงแรม เช่น เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ค่ะ ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการประกอบกิจการโรงแรมอะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ คือ การให้บริการอาหารและเครื่องดื่ม ร้านค้าและพลาซ่าจำหน่ายสินค้า ศูนย์บริการสุขภาพ สถานบันเทิง การจัดประชุม สัมมนา งานนิทรรศการและงานเลี้ยง การเงิน การแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศและศูนย์รับฝากของ การบริการอื่นๆค่ะ เช่น บริการซักอบรีดเป็นต้น บริการนำเที่ยว การให้บริการอินเทอร์เน็ต และให้บริการเช่ารถ การให้บริการเช่าพื้นที่เป็นต้น แล้วรายได้ค่าใช้จ่ายเพื่อใช้รับทำบัญชีภาษีกิจการโรงแรมอะคะมีอะไรบ้าง มาดูในส่วนของรายได้ก่อนนะคะ รายได้หลักของกิจการโรงแรมมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. รายได้ค่าบริการห้องพัก 2. รายได้ค่าอาหารและเครื่องดื่ม 3. รายได้ค่าซักรีด 4. รายได้ค่าเช่าสถานที่ 5. รายได้จากการจำหน่ายสินค้าต่างๆ 6. รายได้จากการรับจ้างบริหาร 7. รายได้ค่าโทรศัพท์โทรสารให้บริการอินเทอร์เน็ต 8. รายได้ค่าบริการพื้นที่จอดรถ 9. รายได้ค่าบริการสมาชิกสระว่ายน้ำค่าบริการการใช้สระว่ายน้ำ 10. รายได้จากการนำเที่ยว 11 รายได้จากการโฆษณา 12 รายได้จากค่านายหน้าเช่นขายตั๋วทัวร์ส่งลูกค้าให้โรงแรมอื่นเป็นต้น 13 กำไรจากการรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศค่ะ แล้วในส่วนของค่าใช้จ่ายของกิจการโรงแรมอะคะมีอะไรบ้างคือ 1. เงินเดือนค่าจ้างสวัสดิการ 2. ค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าค่าโทรศัพท์ 3. ค่าอาหารและเครื่องดื่ม 4. ค่าวัสดุสิ้นเปลืองที่ใช้ในห้องพักเช่นสบู่แชมพูกระดาษชำระเป็นต้น 5. ค่าบริหารจัดการค่าบริการที่ปรึกษา 6. ค่าแห่งกู๊ดวิลค่าแห่งลิขสิทธิ์หรือสิทธิ์อย่างอื่นค่ะ 7. ค่าเช่า 8. ค่าจ้างทำของ 9. ค่าส่งเสริมการขาย 10 ค่าโฆษณา 11 ค่าซ่อมแซมบำรุงรักษา 12 ค่าใช้จ่ายในด้านการตลาดค่าส่งเสริมการขาย 13 ค่าประกันภัย 14 ค่าเสื่อมราคาทรัพย์สิน 15 ค่านายหน้าค่ะ แล้วรูปแบบการประกอบกิจการโรงแรมอะคะเป็นยังไงรูปแบบการประกอบกิจการโรงแรมจะเป็นตัวกำหนดประเภทรายได้ค่าใช้จ่ายและการบันทึกบัญชีค่ะการยื่นภาษีแยกได้2ประเภทดังนี้นะคะคือ 1. บริษัทหรือห้างหุ้นส่วน 2. คณะบุคคลหรือบุคคลธรรมดาค่ะกิจการโรงแรมดำเนินในรูปแบบของบุคคลธรรมดาหรือคณะบุคคลนะคะจะมีการคำนวณภาษีดังนี้ค่ะ การคำนวณภาษีก็คือจะถือเป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 สามารถเลือกหักได้นะคะคือ 1. ค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาอัตราร้อยละ 60 หรือ 2. ตามค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงต้องสามารถแสดงหลักฐานพิสูจน์ค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะคะแล้วก็มีการเสียภาษีปีละ 2 ครั้งด้วยแบบพงด94 ค่ะคือแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีและพงด90 แบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั่นเองแล้วกิจการโรงแรมที่ดำเนินในรูปแบบของนิติบุคคลนะคะการคำนวณภาษีจะมีดังนี้ค่ะคือ 1. การคำนวณรายได้และรายจ่ายให้ใช้เกณฑ์สิทธิ์ 2. ฐานภาษีได้แก่กำไรสุทธิซึ่งคำนวณได้จากรายได้จากกิจการเสียภาษีปีละ 2 ครั้งด้วยแบบพงด51 และพงด50 ค่ะต่อมามาดูด้านภาษีมูลค่าเพิ่มกันบ้างค่ะ ฐานภาษีนะคะ ได้แก่ มูลค่าทั้งหมดที่ผู้ประกอบการได้รับหรือพึงได้รับจากการให้บริการค่ะ และจากการขายสินค้าตามมาตรา 79 แห่งประมวลรัษฎากร มูลค่าของฐานภาษีให้หมายความถึงเงิน ทรัพย์สิน ค่าตอบแทน ค่าบริการ หรือประโยชน์ใดๆ ซึ่งอาจคิดคำนวณได้เป็นเงิน ความรับผิดในการเสียภาษีมีอะไรบ้างคะ คือ 1. การให้บริการให้ความรับผิดทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อได้รับชำระค่าบริการ เว้นแต่กรณีที่ได้มีการกระทำดังต่อไปนี้เกิดขึ้นก่อนได้รับชำระค่าบริการ ก็ให้ถือว่าความรับผิดเกิดขึ้นเมื่อได้มีการกระทำนั้นๆด้วย 1.1 ได้ออกใบกำกับภาษีหรือ 1.2 ได้ใช้บริการไม่ว่าโดยตนเองหรือบุคคลอื่นทั้งนี้โดยให้ความรับผิดเกิดขึ้นตามส่วนของการกระทำนั้นๆ แล้วแต่กรณีตามมาตรา 78/1 แห่งประมวลรัษฎากร 2. การขายสินค้า ให้ความรับผิดทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อส่งมอบสินค้า เว้นแต่กรณีที่ได้มีการกระทำดังต่อไปนี้เกิดขึ้นก่อนส่งมอบสินค้า ก็ให้ถือว่าความรับผิดเกิดขึ้นเมื่อได้มีการกระทำนั้นๆด้วย 2.1 โอนกรรมสิทธิ์สินค้า 2.2 ได้รับชำระราคาสินค้า หรือ 2.3 ได้ออกใบกำกับภาษี ทั้งนี้โดยให้ความรับผิดเกิดขึ้นตามส่วนของการกระทำนั้นๆ แล้วแต่กรณีตามมาตรา 78 แห่งประมวลรัษฎากร ต่อมามาดูด้านการออกใบกำกับภาษีกันค่ะ การออกใบกำกับภาษีนั้นให้ผู้ประกอบการจดทะเบียนจัดทำใบกำกับภาษีและสำเนาใบกำกับภาษีสำหรับการขายสินค้าหรือการให้บริการทุกครั้ง และต้องจัดทำในทันทีที่ความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้น พร้อมทั้งให้ส่งมอบใบกำกับภาษีนั้นให้แก่ผู้ซื้อสินค้าหรือผู้รับบริการ ส่วนสำเนาใบกำกับภาษีให้เก็บรักษาไว้ตามมาตรา 86 และมาตรา 87/3 แห่งประมวลรัษฎากร ต่อมามาดูหัวข้อภาษีธุรกิจเฉพาะกันค่ะ กรณีธุรกิจโรงแรมเมื่อมีการให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน ต้องมีการคำนวณดอกเบี้ยรับเยี่ยงธนาคารพาณิชย์ และต้องนำดอกเบี้ยรับดังกล่าวมาเสียภาษีธุรกิจเฉพาะตามมาตรา 91/2 วงเล็บ 5 แห่งประมวลรัษฎากร และหากการให้กู้ยืมเงินดังกล่าวไม่ได้ทำเป็นปกติธุระ ไม่ต้องจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะแต่อย่างใดค่ะ ตามมาตรา 91/13 แห่งประมวลรัษฎากร และประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีธุรกิจเฉพาะเรื่องการกำหนดกิจการที่ไม่ต้องจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะฉบับที่ 1 ลงวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ.
2535 ค่ะสำหรับการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ผู้ขายมีไว้ในการประกอบกิจการเฉพาะของนิติบุคคลตามมาตรา 77/1 แห่งประมวลรัษฎากร ตามพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการขายอสังหาริมทรัพย์เป็นทางการค้าหรือหากำไรฉบับที่ 32 พ.ศ. 2541 ชำระภาษีในขณะจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นั้น การยื่นแบบแสดงรายการพท40 แบบแสดงรายการภาษีธุรกิจเฉพาะ ให้ผู้ประกอบการยื่นแบบแสดงรายการภาษีธุรกิจเฉพาะพท40 พร้อมกับชำระภาษีเป็นรายเดือนทุกเดือนภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไปค่ะ ต่อมาเรามาดูหัวข้ออากรสแตมป์กันค่ะ กรณีกิจการโรงแรมได้ทำสัญญาหรือตราสารที่เข้าลักษณะต้องติดอากรสแตมป์เช่น 1. กิจการเช่าที่ดินเพื่อใช้เป็นสถานประกอบการ สัญญาเช่าที่ดิน สถานประกอบการสิ่งปลูกสร้าง หรือเช่าซื้อทรัพย์สิน ผู้ให้เช่ามีหน้าที่ชำระอากรสแตมป์อัตรา 1 บาทต่อจำนวนเงิน 1,000 บาท รวมกันตลอดอายุการเช่าตามมาตรา 103 มาตรา 104 และบัญชีอัตราอากรสแตมป์แห่งประมวลรัษฎากร 2. กิจการกู้ยืมเงิน ผู้ให้กู้มีหน้าที่ชำระอากรสแตมป์อัตรา 1 บาท ต่อจำนวนเงิน 2,000 บาท หรือเศษของ 2,000 บาท แห่งยอดเงินกู้ยืม แล้ววิธีการเสียภาษีอากรนะคะ คือ 1. สแตมป์ปิดทับ ปิดสแตมป์ทับกระดาษก่อนกระทำหรือในทันทีที่ทำตราสาร 2. ชำระเป็นตัวเงินค่ะ ใช้แบบขอและอนุมัติให้เสียอากรสแตมป์เป็นตัวเงิน คืออส4 ยื่นต่อพนักงานเจ้าหน้าที่อากรสแตมป์ด้วยแนบตราสารที่ขอเสียอากรไปด้วย และให้ยื่นต่อสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาค่ะ ต่อมาเรามาดูเรื่องภาษีหักณที่จ่ายกันค่ะ ภาษีหักณที่จ่ายด้านรายได้นะคะ 1. เมื่อได้รับชำระราคาค่าบริการ ค่าบริการจ้างทำของหรือได้ใช้บริการไม่ว่าโดยตนเองหรือบุคคลอื่น เช่น ได้รับชำระจากลูกค้าที่มาใช้บริการในห้องพัก ไม่อยู่ในบังคับต้องถูกหักภาษีณที่จ่ายแต่อย่างใดค่ะ ตามคำสั่งกรมสรรพากรที่ทป 4/2528 ลงวันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2528 2. กรณีได้รับชำระราคาค่าบริการ ค่าขายสินค้าจากรัฐบาล องค์การของรัฐบาล เทศบาล สุขาภิบาล หรือ องค์การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอื่น ต้องถูกหักภาษีณที่จ่าย ซึ่งได้สิทธิ์ในการเครดิตคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือภาษีเงินได้นิติบุคคลแล้วแต่กรณีตามมาตรา 69 ทวิแห่งประมวลรัษฎากร 3. เมื่อได้รับเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 4 แห่งประมวลรัษฎากร ต้องถูกหักภาษีณที่จ่าย ตามมาตรา 3 เตรส แห่งประมวลรัษฎากร และข้อ 4 ของคำสั่งกรมสรรพากรที่ทป 4/2528 ลงวันที่ 26 กันยายน พศ 2528 ค่ะ แล้วด้านรายจ่ายอะคะมีอะไรบ้าง ด้านรายจ่ายข้อ 1 ค่ะ เงินเดือน ค่าจ้าง สวัสดิการ เป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 แห่งประมวลรัษฎากร ต้องคำนวณหักภาษีณที่จ่าย เงินได้ตามมาตรา 50 วงเล็บ 1 แห่งประมวลรัษฎากร 2. ค่าบริหารจัดการ ค่าบริการที่ปรึกษา เป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 แห่งประมวลรัษฎากร กรณีผู้รับเป็นบุคคลธรรมดา ต้องคำนวณหักภาษีณที่จ่ายตามมาตรา 50 วงเล็บ 1 แห่งประมวลรัษฎากร หากผู้รับเป็นบุคคลธรรมดา ซึ่งมิได้เป็นผู้อยู่ในประเทศไทย ต้องคำนวณภาษีหักณที่จ่ายตามมาตรา 50 วงเล็บ 1 วรรคท้าย แห่งประมวลรัษฎากร หากเป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากร 3 ค่ะ ค่าจ้างทำของ เป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 7 หรือวงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากร กรณีบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลหรือนิติบุคคลอื่น จ่ายเงินให้กับผู้รับเป็นบุคคลธรรมดา บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ต้องคำนวณหักภาษีณที่จ่ายตามมาตรา 3 เตรสแห่งประมวลรัษฎากรข้อ 2 วงเล็บ 9 ของกฎกระทรวงฉบับที่ 144 พศ 2522 และข้อ 8 ของคำสั่งกรมสรรพากรที่ทป 4/2528 ลงวันที่ 26 กันยายน พศ 2528 4. ค่าส่งเสริมการขาย รางวัลส่วนลดหรือประโยชน์ใดๆ เนื่องจากการส่งเสริมการขาย กรณีบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลหรือนิติบุคคลอื่น จ่ายเงินให้กับผู้รับเป็นบุคคลธรรมดา บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลต้องคำนวณหักภาษีณที่จ่ายตามมาตรา 3 เตรสแห่งประมวลรัษฎากรข้อ 2 วงเล็บ 14 ของกฎกระทรวงฉบับที่ 144 พศ 2522 และข้อที่ 12/2 ของคำสั่งกรมสรรพากรทป 4/2528 ลงวันที่ 26 กันยายน พศ 2528 ค่ะ ข้อ 5 ค่าซ่อมแซม บำรุงรักษา เป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 7 หรือวงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากรเฉพาะที่เป็นค่าจ้าง กรณีบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลหรือนิติบุคคลอื่น จ่ายเงินให้กับผู้รับเป็นบุคคลธรรมดา บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลต้องคำนวณหักภาษีณที่จ่ายตามมาตรา 3 เตรสแห่งประมวลรัษฎากรข้อ 2 วงเล็บ 9 ของกฎกระทรวงฉบับที่ 44 พศ 2522 และข้อ 8 ของคำสั่งกรมสรรพากรทป 4/2528 ลงวันที่ 26 กันยายน พศ 2528 ค่ะ ข้อ 6 ค่าอบรมและสัมมนาพนักงาน เป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 7 หรือวงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากร เฉพาะที่เป็นค่าจ้าง กรณีบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลหรือนิติบุคคลอื่นจ่ายเงินให้กับผู้รับที่มีหน้าที่เสียภาษีบุคคลธรรมดา ข้อ 7 ค่าโฆษณาค่ะ เป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากร กรณีบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลหรือนิติบุคคลอื่น จ่ายเงินให้กับผู้รับที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคล จะต้องคำนวณหักภาษีได้ที่จ่ายตามมาตรา 3 เตรสแห่งประมวลรัษฎากรข้อ 2 วงเล็บ 15 ของกฎกระทรวงฉบับที่ 144 พศ 2522 และข้อ 10 ของคำสั่งกรมสรรพากรทป 4/2528 ลงวันที่ 26 กันยายน พศ 2528 ค่ะ ต่อมามาดูหัวข้อสุดท้ายกันค่ะ หัวข้อประเด็นปัญหาในการจัดทำบัญชีและการตรวจสอบภาษีที่พบในกิจการโรงแรมและโฮสเทลกันค่ะ แยกเป็น2ฝั่งนะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าประเด็นฝั่งรายได้กิจการโรงแรมมีอะไรบ้างค่ะ คือ 1. แจ้งจำนวนห้องพักแขกเข้าพักไม่ครบถ้วน 2. แสดงราคาขายห้องพักต่ำกว่าข้อเท็จจริง 3. ไม่บันทึกบัญชีรับเงินมัดจำหรือเงินรับล่วงหน้าหรือไม่ออกใบกำกับภาษีทันทีที่ได้รับเงิน 4. ได้รับเงินช่วยเหลือค่าก่อสร้างจากเอเย่นทัวร์บันทึกบัญชีเงินกู้ยืมและไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มตาม Tax Point และโรงแรมต้องจัดสรรห้องพักให้เอเย่นทัวร์เมื่อเอเย่นทัวร์ใช้บริการห้องพักบันทึกลดยอดบัญชีเงินกู้ยืมโดยไม่บันทึกเป็นรายได้ห้องพักค่ะ 5. ไม่ได้นำรายรับจากบัตรเครดิตที่รับจากลูกค้าบันทึกเป็นรายได้ 6. บันทึกรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายให้กับเอเย่นแล้ว 7. มีการจ่ายชำระหนี้เจ้าหนี้ต่างประเทศด้วยการให้บริการห้องพักส่วนใหญ่จะหักกบลบหนี้ระหว่างกันไม่นำมาบันทึกเป็นรายได้ 8. การหักกบลบหนี้ค่าใช้จ่ายค่านายหน้าและค่าที่พักระหว่างเอเย่นกับโรงแรมมีการบันทึกรายได้ไม่ครบถ้วน 9. ไม่นำรายได้ค่าห้องพักฟรีมาเสียแวตและภาษีเงินได้ 10. มีรายการเงินให้กู้ยืมแต่ไม่คิดดอกเบี้ย 11. รายได้ห้องพักห้องอาหารและเครื่องดื่มค่าจัดเลี้ยงค่าจัดสัมมนาเงินมัดจำเงินรับชำระหนี้จากลูกหนี้ไม่ได้บันทึกเป็นรายได้ และไม่ออกใบกำกับภาษีขายค่ะ หรือออกใบกำกับภาษีขายไม่ครบถ้วน หรือบันทึกรับเดบิตเป็นเงินสดเงินฝากธนาคาร และบันทึกเครดิตเป็นเงินกู้ยืมกรรมการ 12 ขออนุญาตก่อสร้างเป็นห้องพักพนักงาน แต่นำไปให้บริการลูกค้าไม่นำรายรับมาเสียแวตและภาษีเงินได้ ต่อมามาดูประเด็นด้านค่าใช้จ่ายกันค่ะ คือ 1. บันทึกทรัพย์สินเป็นค่าใช้จ่าย 2. การสร้างรายจ่ายค่าที่ปรึกษาหรือค่าตอบแทนหรือจ่ายเงินเดือนผู้บริหารเกินสมควร 3. ดอกเบี้ยจ่ายจากการก่อสร้างอาคารโรงแรมที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนำมาบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย 4. การเฉลี่ยภาษีซื้อจากการก่อสร้างอาคารและค่าใช้จ่ายไม่ถูกต้อง และหรือมีการโอนกรรมสิทธิ์อาคาร หรือนำไปใช้ในธุรกิจที่ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ภายใน 3 ปีนับตั้งแต่เดือนภาษีที่ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ 5. นำภาษีซื้อรถยนต์นั่งและค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถยนต์นั่งมาเครดิตภาษี 6. บันทึกมูลค่าของอาคารไว้สูงกว่าความเป็นจริง เพื่อประโยชน์ในการขอกู้เงินธนาคารทำให้มีการหักค่าเสื่อมราคาสูงไป 7. นำบิลค่ารับรองบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายส่งเสริมการขาย หรือมีการโอนค่ารับรองเข้าบัญชีค่าใช้จ่ายส่งเสริมการขาย 8. ไม่ได้บันทึกรายได้และค่าใช้จ่ายจากการแลกเปลี่ยนค่าบริการ เช่น ค่าใช้จ่ายโฆษณาในนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์ ผู้ให้บริการขอใช้ห้องพักและหรือห้องประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนกับค่าบริการ 9. กรณีโรงแรมสร้างใหม่จะแยกเป็นนะคะ 9.1 ค่ารับเหมาก่อสร้างแยกเป็น 2 สัญญา โดยแยกเป็นสัญญาจัดซื้อวัสดุ และสัญญาจ้างเหมาแรงงาน หักภาษีหน้าที่จ่ายเฉพาะค่าจ้างเหมาแรงงาน 9.2 นิติบุคคลก่อสร้างโรงแรมใหม่ในที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของกรรมการหรือของบุคคลอื่น ไม่ปฏิบัติตามประมวลรัษฎากร มักจะพบประเด็นความผิดเกี่ยวกับภาษีซื้อและประเด็นภาษีหักหน้าที่จ่าย การโอนกรรมสิทธิ์สิ่งปลูกสร้างให้กับเจ้าของที่ดิน 10. บันทึกบัญชีสินทรัพย์ไม่ครบถ้วนตามข้อเท็จจริง โดยเฉพาะทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ ข้อสุดท้ายค่ะ 11. คำนวณภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายไว้ไม่ถูกต้อง กรณีจ่ายค่านายหน้าให้แก่บุคคลธรรมดา